สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังหางานทำอยู่ วันนี้ข่าวสารเป็นข่าวดีมากนะครับสำหรับคนที่หางานเนื่องจากกระทรวงแรงงาน เตรียมตำแหน่งงานว่างกว่า 200,000 อัตรา รองรับคนว่างงานทั่วประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสั่งรวบรวมตำแหน่งงานทั่วประเทศช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและคนตกงานจากสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่ ล่าสุดพร้อมเสิร์ฟงานแล้วกว่า 225,207 อัตรา ท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีผู้กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน ได้เน้นย้ำให้กระทรวงแรงงานให้ความสำคัญดูแลกลุ่มเปราะบาง ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างเร่งด่วน เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างเท่าเทียมนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้กลับมาฟื้นตัวโดยเร็ว โดยมอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานติดตามสถานการณ์การจ้างงานอย่างเร่งด่วน ล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยว่ารู้สึกห่วงใยผู้ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้าง การชะลอการจ้างงานตลอดจน มาตรการการลาพักโดยไม่จ่ายเงินเดือน ล่าสุดได้สั่งการให้กรมการจัดหางาน ลงพื้นที่พบปะนายจ้างสถานประกอบการที่ยังมีการจ้างงาน เพื่อรวบรวมตำแหน่งงานว่าง เตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ว่างงานและประสงค์หางานทำจากทั่วประเทศ พร้อมการแนะนำอาชีพ แนวทางการประกอบอาชีพอิสระ และการฝึกอาชีพอิสระที่เน้นการฝึกทักษะที่หลากหลาย ให้สามารถปรับตัวเพื่อประกอบอาชีพอื่นๆได้ ขณะนี้นะครับมีนายจ้างสถานประกอบการที่มีความต้องการจ้างเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีตำแหน่งงานว่างทั้งสิ้น 225,207 อัตรา โดยตำแหน่งงานว่าง 10 อันดับแรกที่นายจ้างสถานประกอบการที่ต้องการมากที่สุดได้แก่ 1. แรงงานด้านการผลิต 2. แรงงานในการผลิตต่างๆ แรงงานทั่วไป 3. แรงงานด้านการประกอบอื่นๆ 4. ตัวแทนนายหน้าขายบริการธุรกิจอื่นๆ 5. พนักงานขายและผู้นำเสนอสินค้าอื่นๆ 6. พนักงานบริการลูกค้า 7. พนักงานจัดส่งสินค้าอื่นๆ 8. ผู้ตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์สินค้าเส้นใยเสื้อผ้าและผลิตภัณฑ์อื่นๆ 9. ตัวแทนขายผลิตภัณฑ์ 10. เจ้าที่คลังสินค้าอื่นๆ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่า ได้ให้รองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางาน ว่าผู้ว่างงานที่ประสงค์จะหางานทำสามารถเลือกสมัครงานผ่านช่องทางการให้บริการจัดหางานในรูปแบบออนไลน์ด้วยตนเองโดยไปที่เว็บไซต์ smartjob.doe.go.th ก็คือเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกท่านด้านท้ายคลิปนี้ เพราะกระทรวงแรงงานบอกว่าการจะหางานปัจจุบันไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่บริษัท ท่านสามารถเข้าไปที่ การสมัครแบบออนไลน์ ท่านไปกรอกคุณสมบัติตำแหน่งที่ท่านอยากสมัครได้เลย แล้วเดี๋ยวก็จะมีการติดต่อทางออนไลน์นะครับ เพื่อจะหลีกเลี่ยงการเดินทางไปติดต่อที่สำนักงานลดการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่ในกรณีที่ไม่สามารถใช้บริการแบบออนไลน์ได้ ท่านก็สามารถติดต่อขอรับบริการณศูนย์บริหารจัดการงานเพื่อคนไทย Smart Job Center ของสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 และสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด ดังนั้นถ้าทุกท่านนะครับสะดวกในการใช้มือถือสมาร์ทโฟนของท่าน ท่านก็เข้าไปในลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ไปฝากเรื่องของประสบการณ์ เอกสารการสมัครพร้อมเลือกตำแหน่งที่ท่านประสงค์จะสมัครผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านสมาร์ทโฟนของท่านได้เลยนะครับ นี่เป็นข่าวสารดีๆที่นำเสนอให้ทุกท่าน หวังว่าจะถูกใจและสามารถช่วยให้ทุกท่านได้งานทำนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ